อ่ามาละขออภัยด้วยนะครับพวกเราพอดีเมื่อวานไม่มีอารมณ์ <laughs> แต่ถึงจะมาช้าแต่ก็มานะ อ่ะไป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  อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับหลังจากจบเกมเมื่อวานเป็นไงกันบ้าง รู้สึกไง พูดไม่ออก ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มเลยยิ้มเขวเลยยิ้มเขว โอ้โหแม่ง สายหัวนะ คือตั้งแต่จัดตัวแล้วอ่ะเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบ โอ้โห ปวดตับอ่ะ อุตส่าห์อดหลับอดนอน รอดู แม่งเจอ เล่นอย่างนี้ ปวดกระบาลเลยพี่ จ้า แต่ไม่เป็นไรช่างแม่ง <laughs> ผ่านแล้วผ่านไปนะเดี๋ยว นัดหน้า มาดูกันว่าจะเป็นยังไงส่วนวันนี้เนี่ย เดี๋ยวมาคุยกันหลังเกมหน่อยว่าแบบ เออมันมีอะไรเกิดขึ้นในเกมบ้างนะว่า ผิดพลาดตรงไหน เล่นเป็นยังไงใคร ได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง <coughs> ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวดูกันไปอธิบายกันไปเป็นฉากๆเลยกูแบบอารมณ์แบบว่ามึงนั่งไล่ตบเรียงตัวประมาณนั้นอะ แบบ จับเรียงตัวมันยืนเรียงตัวแล้วมาสวดสวดยับสวดยับอะไรเงี้ยเนาะ นะโอเค ไป ไปดูคะแนนกันก่อนเลยเริ่มกันที่แมนยู ผู้รักษาประตูหลวงพ่อเด ได้ เจ็ดจุดสี่ เกมนี้เนี่ยมีจังหวะเซฟอยู่บ้างนะที่อันตรายอันตราย แต่เอาตรงก็ลิเวอร์พูลเนี่ยยิงติดบล็อกติดอะไรซะเยอะ โอกาสยิงจะๆเน้นๆแล้ว เด เค อาร์ ต้องออกแรงเหนื่อยเนี่ยดูแล้วน้อยถือว่าน้อยเกินไปถ้าเปรียบเทียบกับ ฝีมือของเขาที่มีอะนะ ส่วนแบ็กซ้ายมาเลเซียตัวใหม่ วันนี้ก็เล่นได้ดีนะได้คะแนนไป หกจุดเก้า เรียกว่าตามติดซาร่าเป็นเงาเลยอะ แบบว่าไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยพี่ไปไหนผมไปด้วยครับพี่ ขยับมาที่เซนเตอร์ตัวกลาง ลิซานโดมาติเนสวันนี้จับคู่กับ ราฟาเอลวาราน คะแนนถือว่าดีทั้งคู่นะมาติเนสได้ หกจุดเก้า ส่วนวารานเนี่ยได้ เจ็ดจุดสอง แล้วก็เป็นการจับคู่ลงครั้งแรกให้แมนยูด้วยถือว่าสอบผ่านนะ ย้ายมาที่แบ็คขวา เดียโก้ดาโลอันนี้ได้ เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้โอเคนะดาโล เจ็ดจุดห หนึ่ง ไปต่อกันที่คู่กลางครับคริสเตียนอิลิกเซนกับแม็กโท อิลิกเซนได้ไป หกจุดสาม ส่วนแม็กโทเนี่ยวันนี้เล่นดีหน่อยได้ไป เจ็ดจุดสอง มิดฟิลด์สามตัวบนครับด้านซ้ายอีลังกาได้ หกจุดเก้า บูโน่เฟอร์นันเดส เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็เจดอนซานโชเนี่ยได้ เจ็ดจุดสี่ เป็นผู้ทำประตูด้วยนะครับในวันนี้ ส่วนหน้าเป้าเป็นแลชชี่มาคัสแรชฟอร์ดซึ่งวันนี้เนี่ยได้โอกาสมายืนหน้าเป้าแทน ซี อาร์ เซเว่น แล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับได้ไป เจ็ดจุดห้า ไปต่อกันที่ลิเวอร์พูลเลย เอ บี หนึ่ง วันนี้ได้ไป หกจุดแปด นะครับ เบเกอร์ บอกเลยว่าวันนี้พี่แกงานชุกเพราะว่าหลังหลุดรัวๆเรียกได้ว่าป้อนงานให้เขาแบบไม่หยุดไม่หย่อน แบ็กซ้ายจอมเกลียนโรเบิร์ตสันวันนี้เอาไป หกจุดสาม พอ เซนเตอร์ตัวกลางสองตัวครับวันนี้โจจับคู่กับพี่ไดโจได้ไปเจ็ดส่วนพี่ไดได้ไป เจ็ดจุดสอง คะแนนสูสีมากนะครับคะแนนสูสีมาก เรื่องของความรั่วและการสร้างงานให้กับ เอ บี หนึ่ง ส่วนน้องเทนวันนี้ได้ไป หกจุดเก้า แล้วแถมเหลืองให้อีกใบ แดนกลางครับโอ้โห ตอนจัดตัวมานี่เห็นสามชื่อนี้ก็สยิวแล้ว ฮาวิเด็กใหม่ไฟแรงเอาไปแค่ หกจุดสี่ เพราะดูมาตลอดเกมทั้งลุกทั้งรับไม่ดีสักอย่าง เกมลุกก็ไปไม่สุดกักกักไม่กล้าเล่น ส่วนเกมรับไม่ต้องพูดถึงเหมือนได้ตัวฟรี ส่วนกัปตันแปะเฮนเดอร์สันนะครับวันนี้ได้รับมอบหมายให้มายืนเป็นมิดฟิลด์ holding แทนหมอปลาเอาไปแค่ หกจุดหก เพราะว่าวันนี้เนี่ยแกมีพลาดด้วย ส่วนจ่าเจมส์ครับได้ หกจุดเจ็ด มากกว่าหน่อยหนึ่ง สองคนนี้พอกันทั้งคะแนนแล้วก็ความแก่ สามตัวหน้าครับลุยส์ดิอาซบ๊อบบี้แล้วก็ฮาเมดซาร่า ดิอาซครับวันนี้โชว์ฟอร์มหรูได้บอลจากเพื่อนแล้วเลี้ยงย้อนหลังเอาไป หกจุดสี่ บ๊อบบี้ครับงานหนักหน่อยส่วนใหญ่จะลงมาเล่นเกมกลางสนามเนื่องจากว่าต้องมา cover ตำแหน่งของกัปตันแปะ ได้ไป หกจุดแปด สุดท้ายฮาเมดซาร่าโดนมาเลเซียตามเป็นเงา แต่ยังได้รางวัลปลอบใจด้วยการหม่งทำประตูฉลองทำไฮไลท์สีผมทองเอาไป เจ็ดจุดห้า ต่อกันที่สรุปหลังเกมครับ เจดอนซานโชยิงประตูขึ้นนำให้กับแมนยูไปตั้งแต่นาทีที่ สิบหก น้องเทนโดนใบเหลืองตามมาด้วยราฟาเอลวารานและเดียโก้ดาโล ส่วนครึ่งหลังครับแมนยูเปลี่ยนตัวทันทีส่งมาเซียลลงมาแทนอีลังกา แล้วก็นาทีที่ ห้าสิบสาม ครับก็เป็นมาเซียลที่ได้แอสซิสต์ให้กับแลชชี่มาคาแรดฟอร์ดใส่สกอร์ นำห่างลิเวอร์พูลเป็น สองประตูต่อศูนย์ นาทีที่ ห้าสิบเก้า เจอร์เก้นคล็อปเพิ่งตื่น ส่งปลาฟาบินโยลงมาแทนแปะเฮนเดอร์สัน หลังจากนั้นแมนยูก็เปลี่ยนเฟร็ดลงมาแทนซานโชเพื่อแพ็กเกมรับนะครับมิดฟิลด์อัดแดนกลาง จนแล้วจนเล่าไปถึงนาทีที่เจ็ดสิบสาม ลิเวอร์พูลเพิ่งรู้ครับว่าต้องการการสร้างสรรค์เกมจากแดนกลาง ตัดสินใจถอดจ่าเจมแล้วส่งฟาบิโอคาวาโยลงมาลากเลื้อย จนมานาทีที่แปดสิบเอ็ดฮาเมดซาร่าถึงจะยิงตีไข่แตกได้ สี่นาทีต่อมาเปลี่ยนล็อบโบออกแล้วส่งซิมิการ์ดลงไป หวังพึ่งพาการครอสบอลที่แม่นยำของเขา แต่ยังไม่ทันได้เปิดสักลูกเวลาก็หมดซะแล้ว ทีนี้แหละทีนี้มาดูจังหวะสำคัญของเกมกันบ้าง เริ่มตั้งแต่ต้นเกมเลยเนี่ยมาดูทำรูปภาพมาให้ดูกันจังหวะนี้เนี่ยแม็กโท แทงบอลนะครับจากภาพที่เห็นเนี่ยกำลังแทงบอลไปให้กับเฟอร์นัน บูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยยืนว่างอยู่ตรงกลางโดยมีหลุยส์ดิอาร์ตเนี่ยตอนแรกยืนปิดแม็กโทอยู่แล้วก็มีแปะเฮนเดอร์สันเนี่ย คอยคุมเชิงอยู่ มันเป็นจังหวะที่แมนยูเนี่ยเกือบได้ประตูตั้งแต่ต้นเกมนะ จากจังหวะที่เฟอร์นันเดสเนี่ยสอดขึ้นมาจากแถวสองรับบอลแทงจากแม็กโท แล้วตวัดออกซ้ายให้อีลังกายิงชนเสาเนี่ยลูกเนี่ยถ้าดูอยู่เนี่ยจำได้แน่นอนตั้งแต่ต้นเกมเลย อ่ะทีนี้มาดูจากลูกศรที่ผมทำไว้เนี่ยเริ่มจากตัวซ้ายสุดเลยอีลังกาตัวซ้ายสุดนั้นอ่ะ จริงๆแล้วมันต้องเป็นไอเทนที่มาปิดตัวเนี้ย แต่ดูตำแหน่งมันเนี่ยยืนโคตรจะห่างเลยทิ้งกันเป็นทุ่ง แล้วทำให้โจโกเมสเนี่ยต้องไปซ้อนแทนที่ ลิเวอร์พูลมันจะเล่นแบบรับ compact ใช่ป่ะซึ่งถ้ามันรับ compact อ่ะมันต้องโลมาฝั่งนี้ฝั่งขวานี้ฝั่งล่างจออ่ะ เพื่อที่จะมาปิดดักไอตัวบูโน่เฟอร์นันเดสได้ถ้าเกิดไอเทนมันวิ่งกลับมาที่ตำแหน่งมันแล้วมาปิดไอตัวอีลังกานะโจโกเมสมันก็ไม่ต้องซ้อนใช่ป่ะพอมันไม่ต้องซ้อนมันก็มาปิดดักทางคือมันจะมาซ้อนฟานไดก็ได้หรือมันจะมาดักทางตัววิ่งสอดก็ได้นึกออกป่ะจากจังหวะเนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลเกือบโดนเลยหรือว่าลูกแรกอ่ะตั้งแต่ต้นเกมเลยจำได้อีลังกาปั่นชนเสานิดเดียวเลยกองหลังสกัดได้ทัน อ่ะต่อ ทำให้เป็นสถานการณ์เหมือนโดนลุม สองหนึ่ง นะครับโกเมสจังหวะนี้ มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันจากภาพแรกอ่ะที่เห็นว่าไอ้เทนอ่ะทิ้งเป็นทุ่งทิ้งอีลันกาเป็นทุ่งแล้วตอนเนี้ยแม่งอยู่คนละประเทศกันแล้ว มึงทิ้งกันคนละประเทศเลยเนี่ย จากที่ผมเขียนตัวเลขไว้อ่ะ back four ของเราใช่ป่ะ เบอร์หนึ่งโรเบิร์ตสันเบอร์สองฟันไดเบอร์สามโจโกเมสเบอร์สี่มันต้องเป็นไอ้เทนที่ลงมาคือ จังหวะเนี้ย หลุดไปอ่ะจะถึงหน้าโกอยู่แล้วอ่ะมันยังไม่สับตีนแตกกลับมาปิดตัว ซ้ายสุดนี่เลยอ่ะ คือโจโกเมสมันก็ต้องเลือกบีบเข้ามาเพราะฟานไดค์มันพอมันโดนแทงทะลุมาแล้วมันไม่ทันแล้วใช่ป่ะมันตามไม่ทันทีนี้โจโกเมสอ่ะเออมันก็ต้องเลือกทิ้งตอนตัวแรกที่มันปิดอยู่ก็คือตัวอีลังกาตัวริมสุดอ่ะมันก็ต้องบีบเข้ามา ปิดเฟอร์นันแทนทีนี้เฟอร์นัน มันถึงบอลก่อนจังหวะเนี้ยมันปั๊มกันปั๊มกัน คือถ้าเกิดดูตอนแข่งอะนะ เฟอร์นันมันวิ่งสไลด์ใช่ป่ะแต่ว่าโจโกเมสอ่ะวิ่งเข้ามาปั๊มธรรมดามันไม่ได้สไลด์เหมือนเฟอร์นันเดส บางคนอาจจะบอกหามึงแม่งไม่สไลด์บวกไปเลยวะ คือมันทำให้นึกถึงอ่ะถ้าเกิดเป็นกองหลังตัวเก่าของเราอ่ะพวกล็อบเลนหรือสเคอร์เทลอ่ะ แม่งลูกเนี่ยสไลด์บวกแน่นอนคือต่างคนต่างถึงบอลแล้วก็สไลด์ดูกันว่าใครจะได้ใช่ป่ะแต่จังหวะเนี่ยโจโกเมสมันไม่ใช่คนที่เล่นแบบ สไตล์นั้นอยู่แล้วอ่ะ มันกะถ้าเกิดให้ผมเดานะคือมันกะจะแบบว่าถึงบอลก่อนแล้วก็ตัดตัดไปได้แล้วเล่นต่อเลยอ่ะประมาณเนี้ย สุดท้ายมันก็ปั๊มไม่ได้ปั๊มแพ้พอแพ้ทีนี้บอลหลุดไปถึงอีลังกาได้ยิงปั่นโค้งชนเสาอันเนี้ยเตือนดอกแรก ไอเทนก็เหมือนเดิมกูบุกอยู่กูไม่ลง ไปรูปต่อไปครับ ส่วนอันนี้เป็นจังหวะได้ประตูแรกของแมนยูนะ ที่อีลังกาหลุดมาฝั่งซ้าย อีลังกาหรือมาเลเซียนี่แหละสักคนผมจำไม่ได้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีลังกานะเพราะว่ามาเลเซียมันน่าจะตามเงาฮาเมดซาร่าอยู่ คือจังหวะเนี่ยโดนทำชิ่งหลุด โดนทำชิ่งหลุดมาจากอีลิกเซนคืออีลังกาแปะบอลมาที่อีลิกเซนแล้วเบิ้ลต่อไอเทนเนี่ยวิ่งตามแต่ดูแล้วไม่ทันแน่นอนโจก็เลยต้องวิ่งไปซ้อนเห็นป่ะโจพยายามจะวิ่งไปซ้อนคือลูกศรที่ผมทำไว้ก็คือมึงต้องวิ่งไปปิดปิดช่องไม่ให้เปิด ส่วนไอ้ที่ผมงงเนี่ยคือ ไอ้เวอร์จิลฟันไดกับไอ้แอนดรูโรเบร์ตสันน่ะ <coughs> คือมึงไม่ดูสองตัวข้างหลังมึงไงวะ คือมันเป็นสูตรอยู่แล้วว่าวะคือมันไปสุดเส้นหลังนั้นน่ะแล้วมันมีผู้เล่นของทีมเราอ่ะวิ่งไปปิดอยู่สองคนนึกออกป่ะ คือมันมีเทนตัวหนึ่งทันไม่ทันไม่รู้แหละแต่ว่ามันปิด มันสามารถปิดตัวถ้าเกิดว่าไออีลังกามันล็อกล็อกกลับมายังไงก็ไอเทนก็ปิดอยู่ แต่ถ้าเกิดอีลังกามันไม่ล็อกกลับมาโจโกเมสมันก็วิ่งไปบางทางบางทางเปิดเข้าในมาอยู่อ่ะเท่ากับสถานการณ์ตอนนี้สองรุมหนึ่งได้ สุดท้ายอีลังกามันเลือกไปสุดเส้นหลังใช่ป่ะแล้วก็ตบกลับมาให้ซานโช ซึ่งโจโกเมสมันก็ปิดไม่ทันอยู่ดี แต่ที่บอกไปตั้งแต่แรกอ่ะฟันไดกับโรเบร์ตสันน่ะ คือมึงรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนมึงสองคนนั้นน่ะวิ่งไปปิดตัวเดียวของแมนยูที่จะเปิดกลับเข้ามามันไม่มีมุมที่ที่จะยิงหรือว่าอย่างน้อยมันมีเพื่อนมึงอยู่สองคนที่จะปิดอยู่อ่ะโอกาสที่จะยิงเนี่ยน้อยมาก นึกออกป่ะ โอกาสที่ยิงน้อยมากทีนี้เนี่ย มันทำได้อย่างเดียวก็คือการตบกลับมาก็คือเปิดกลับเข้ากลางมา ซึ่งหน้าที่ของเซนเตอร์ก็คือมึงก็ต้องดูป่ะว่าไอตัวที่มันจะเข้ามาในกรอบเขตโทษอ่ะมันมีคนไหนบ้าง อันนี้มึงวิ่งไปเลยปล่อยสองตัวแมนยูฟรี คือลูกนี้ตบกลับมาได้นี่คือมึงเลือกเลยอ่ะสองตัวฟรีเลยอ่ะ คือจริงๆมันเสี่ยงได้นะลูกเนี่ยเอาจริง ถ้าเกิดว่าไอ้สองคนนี้นะไอ้โรเบร์ตสันกับฟันไดนะมันตัดสินใจยืนปิด ซานโชกับแรดฟอร์ดไม่ให้ฟรีอ่ะนึกออกใช่ป่ะ ไออีลังกามันก็มี choice เดียวเลยคือยิงเพราะว่ามันตบกับไม้เพื่อนไม่ได้แล้วเพื่อนโดนประกบ ทีนี้มันก็วัดไปเลยกับ เอ บี หนึ่ง ผมว่าลูกนี้ เอ บี หนึ่ง เอาอยู่มันยืนปิดเสาแรกแล้ว แล้วสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย เอ บี หนึ่ง นี่ไว้ใจได้ ในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าเซนเตอร์มันจะเล่นง่ายกว่าหลังมันจะปิดง่ายกว่า ถ้าใช้วิธีแบบว่ายืนชิดไอ้สองตัวเนี่ยซานโชกับแรดฟอร์ดเนี่ยไม่ให้มันฟรี มันก็เหมือนตัด choice ให้อีลังกาเนี่ยต้องยิงสถานเดียวเลย นะตามนี้ สุดท้ายพออีลังกาเนี่ยมันตบกลับมาให้ซานโชได้ทีนี้ก็เลือกเลยมึงสนุกเลยมีแรดฟอร์ดเป็นตัวเลือกคือซานโชเนี่ยมีสองตัวเลือกเลยจะยิงเองก็ได้หรือจะส่งให้แรดฟอร์ดก็ได้ ในขณะที่มีจ่าเจมเนี่ยพยายามวิ่งเข้ามาบล็อกแต่พวกมึงคิดว่าทันเหรอ speed ต้นตอนนี้ติดลบจ่าเจม ไม่รู้จักคำว่าตีบวก แล้วอยู่ดีๆโรเบิร์ตสันก็ skill โกเข้าไปยืนทับตำแหน่ง เอ บี หนึ่ง กูอีก จากลักษณะการยืนเนี่ยลูกนี้โรเบิร์ตสันเขาซื้อเลยเขาซื้อ save เส้นเขาต้องการ save เส้น แล้วดูฟันไดมึงเล่นฟีฟ่ามากเกินไปว่าเอามือไขว้หลังยืนนิ่ง ทำตัวเป็นฟีฟ่ายี่สิบสองเล่นเกมรับแบบ tactical จากเดิมที่ เอ บี หนึ่ง กูลำบากอยู่แล้วเพราะว่าไอโรเบิร์ตสันเนี่ยมันต้องการที่จะมาหล่อ save เส้น มึงฟันไดมึงมายืนบัง เอ บี หนึ่ง กูอีกเพิ่มงานเข้าไปอีก เหลืออะไรอ่ะทีนี้เป็นหลวงพ่อเดย์ก็เซฟไม่อยู่ สุดท้ายเนี่ยจังหวะนี้แรดฟอร์ดว่าวซานโชเนี่ยใช้เป็นตัวหลอกคือจ่าเจมพยายามจะใช้ speed ตีบวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เข้ามาบล็อกลูกยิงของซานโช แล้วก็หัวทิ่มโดนหลอกหลังหัก และดูฟันไดพี่แกติดใจเกมรับแบบ tactical ของ ฟีฟ่า ยี่สิบสอง นี่ขนาดจ่าเจมใช้ speed ต้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปแล้วนะ คือมึงมีเวลาเหลือเฟือมากในการที่จะแบบ เข้ามาซ้อนมิลเนอร์อะ ยอมใจพี่แกเลยฟานไดบอกไม่กลัวในฟีฟ่ายี่สิบสอง กูพลัง เก้าสิบ บวก สุดท้ายไม่ช่วยอะไรซานโชซัดตุงไป หนึ่งศูนย์ แมนยูนำ อันนี้เป็นจังหวะเสียประตูที่สองนะครับ แค่เห็นภาพนี้ก็บ่งบอกทุกอย่างแล้วครับว่า แปะเฮนเดอร์สันนี่ระดับโลก ตีกรอบสี่เหลี่ยมนี่ไม่ใช่อะไรนะให้เห็นเห็นไปเลยว่าแบบโอ้โหมึงไม่มีใครเข้ามาบีบเลยพื้นที่เล่นของมึงนี่กว้างแบบกว้างโคตรๆอ่ะ ต่อให้แกแบบ ค่อยๆดูดบอลลงแลซ้ายแลขวา แลหน้าแลหลัง แล้วก้มผูกเชือกรองเท้าต่อแล้วกูว่ายังทันนะเอาดิ แต่นี่มึงแบบสองจิตสองใจกูจะแตะบอลต่อให้เพื่อนไปเลยดีหรือกูจะดูดบอลลงมาดีนี่แม่งโลก เตะบอลกระชอกไปเข้าทางเขานี่กูถามจริงมึงเตะบอลมากี่ปีแล้วแปะ โอ้โหดูทีซอยตีนชูถ้วยเลยมึงซอยยิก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 มึงไม่เห็นจะพลาดเลยแม่งเอ้ย แล้วก็ไม่ต้องจินตนาการกันเลยเพราะว่าความชิบหายกำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้านะ ดอกนี้หลังจากแปะเฮนเดอร์สันพลาดแล้วผมก็ได้ทดเลขเอาไว้ให้ได้ดูกัน เหมือนเดิมหนึ่งโรเบร์ตสันสองฟันไดสามโกเมส แล้วดูเบอร์สี่ น้องเทรนต์ กูบุกอยู่เหมือนเดิม แล้วมันก็ยืนดูเพื่อนไม่ลง คือเข้าใจนะเว้ยว่าโค้ชแบบสั่งมาให้มึงบุกอะ แต่ที่กูทดเลขให้มึงดูนี่คือมึงต้องอยู่ด้วยกันไงหนึ่งสองสามสี่นึกออกป่ะ back four อ่ะเฮีย นี่มึงยืนลอยสูงไม่คิดจะลงมาช่องช่วยเพื่อนกันเลยคือจากภาพเหตุการณ์สำคัญที่ดูมาตลอดเนี่ยทั้งคลิปอ่ะ จะเห็นว่าไอ้สามตัวเบอร์หนึ่งสองสามเนี่ยตำแหน่งมันยืนใกล้เคียงกันอย่างอย่างมากก็ล้ำล้ำกันไม่เยอะอ่ะคือเหลื่อมล้ำกันไม่เยอะมันยังอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่ได้ฉีกแบบเป็นทุ่งเหมือนไอ้เทนอย่างเงี้ยนึกออกใช่ป่ะมันยังรักษาลายกันแล้วมันก็สั่งการซื้อส่งสัญญาณสั่งกันได้ว่าแบบเฮ้ยมึงดันขึ้นกูลงเดี๋ยวกูไอ้ยังไงนี่มึงแม่ง จะบุกอย่างเดียวเลยโอ้ยจ้าเพราะ playmaker คือที่ด่าเนี่ยแต่ยังไงก็ห้าสิบห้าสิบนะหมายถึงว่าด่ามันห้าสิบมันผิดห้าสิบแต่อีกห้าสิบก็คือ ทีมสตาฟโค้ชเขาต้องการให้มันเล่นอย่างนี้ให้มันเป็น playmaker ตัวในอ่ะตัว ตัวหน้ากรอบเขตโทษอ่ะคือเทนมันช่วงปีที่ผ่านมาถ้าสังเกตอ่ะ มันจะไม่ได้ไปแบบสุดเส้นหลังแล้วก็ไปเปิด cross เข้ามาแบบตัด cut back กลับมาใช่ป่ะมันจะเป็นเหมือน เค ดี บี เล่นกับแมนซีอ่ะ ที่ไปยืนอยู่หน้าเขตโทษฝั่งขวาแล้วแบบว่า cross บอลข้ามฟากไปหรือว่า cross เข้าในเขตโทษเข้าไปเหมือนเป็น ตัว playmaker ที่อยู่ริมนอกฝั่งขวาเอาไว้ cross เข้าไปแบบเอะอะเข้าขวาเปิดเข้าขวาเปิดกูแบบเบคคึมเบคคึมเข้าขวาเปิดเข้าขวาเปิดศาสตร์ เทศาสตร์เบคคึม คือถ้าเป็นแบบเบคแคมเหมือนแมนยูเล่นสมัยก่อนเนี่ยเบคแคมมันได้ไงไอ้ห่าเพราะว่ามันมีแกรี่เนวิลแม่งยืนเป็นแบ็คให้ แล้วเบคแคมมันเล่นมิดฟิลด์ตัวขวาใช่ป่ะ คือมันไม่ต้องสนใจเกมรับเท่าไหร่มันไม่ต้องซอยตีนแตกมาช่วยเกมรับเพราะว่ามันมีแกรี่อ่ะรองอยู่แต่นี่มึงคือมึงเป็นวิงวิงขวาเลยไง วิงขวาทะลุโลดอ่ะ คือไม่ใช่อะไรคือเขาแทงมึงทะลุโลดอ่ะนึกออกใช่ไหม สุดท้ายหาโจโกเมสซวยกูอีกแม่งทุกรอบสถานการณ์ สองหนึ่ง ตลอดเนี่ยโดนลุมตลอด สองหนึ่ง ทีนี้มาถึงภาพสุดท้ายแบบจังหวะต่อเนื่องนะ คือเนื่องจากว่าไอตัวซ้ายสุดอะแรดฟอร์ดอะ ไอเทนมันไม่มาช่วยปิดให้ใช่ป่ะมันไม่ได้ลงต่ำมาช่วยซ้อนทีนี้พอโจโดนลุม สองหนึ่ง เนี่ย เหมือนเดิมเลยโลก กูก็ไม่รู้เอาไงดีจะกูจะมาปิดแรดฟอร์ดดีหรือกูจะเข้าไปบีบ มาเซียลดี แต่ก็เออเท่าที่เห็นในภาพอ่ะโจแกคงซื้ออ่ะแบบซื้อความเป็นมิดฟิลด์ระดับโลกของแปะเฮนเดอร์สัน ว่าเฮ้ยจังหวะนี้กัปตันแม่งเอาอยู่อ่ะเอาอยู่แน่นอน มีแบบเกี่ยวบอลจากเท้าเกี่ยวบอลจากเท้ามันเลยแบบตัดสินใจสับตีนแตกกับหลังเพื่อรอตั้งรับใช่ปะ แต่ลืมไปว่าตัวเองนั้นฝีเท้าลมกรดเกินไปจังหวะนี้มึงสับตีนแตกวิ่งแซงแรชชี่ไปก่อนเลยทำให้เขาอยู่ในลาย แต่ดอกเนี่ยถ้าดูเป็นภาพเคลื่อนไหวอ่ะไม่ใช่ภาพนิ่งนะคือโกเมสอ่ะมันมันเหลือบแล้วมันเหลือบมาเห็นแรดฟอร์ดที่อยู่ด้านซ้ายแล้ว พอมันเหลือบปั๊บเนี่ยมันชะลอเลยมันชะลอฝีตีน แต่แรดฟอร์ดดอกนี้ต้องชมคือมันเลี้ยงลายนะมันเลี้ยงลายตัวเองไว้เลี้ยงลายเก่ง ลูกนี้คือเสียดายเหมือนกันนะคือถ้าเกิดโจมันไม่ได้สับตีนแตกกลับหลังอ่ะแล้วมันไม่ได้เหลือบมาเห็นแรดฟอร์ดอะไรก่อนอ่ะคือมันตัดสินใจบีบเข้าไปช่วยมิดฟิลด์ระดับโลกเลยใช่ป่ะเพื่อที่จะแย่งบอลออกมามันก็จะวิ่ง เข้าไปใกล้มาเซียลกว่านี้ทำให้แรดฟอร์ดอ่ะอาจจะถลำได้ ใช่ป่ะ แต่นี่พอแบบรู้ตัวช้าไปต่อให้แบบชะลอความลมกดลงไปแล้วนี่ก็ไม่ทันอยู่ดีแรดฟอร์ดมันเลี้ยงลายไว้แล้วแล้วก็พอแทงทีนี้หลุดเลย จังหวะต่อเนื่องก็กระชากเข้าหา เอ บี หนึ่ง แล้วซัดเข้าไปที่เสาแรกแบบไม่ต้องเซฟ ตุงสอง สอง ศูนย์ ต่อมาท้ายเกมฮาเมดซาร่าก็มายิงตีไข่แตกได้เป็น สองหนึ่ง นะแต่ก็ไม่ได้ช่วยหาอะไร แพ้ไปโดนแมนยูสุยตูด เรียกได้ว่าบุกมาหาเขาถึงบ้านให้เขาสุยตูด แล้วก็แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่ง ถือว่าเป็นการทดลองเกมรับแบบ tactical ก็แล้วกันนะครับ อาจจบกันไปสำหรับการวิจารณ์สับเรียงตัวนะครับอันนี้ผมขอย้ำนิดนึงว่ามันก็เป็นแค่เพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะใครจะเห็นต่างเห็นอะไรยังไงก็แล้วแต่พวกคุณ ในส่วนของผมเนี่ยประมาณนี้ โอเคสวัสดีจ้ะ โอเคนะ แต่ว่า ด่าจนแบบด่าจนคอแห้ง ด่าจนหิวน้ำ คือแบบว่าเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โห มีเรื่องให้แบบด่าเยอะจริงๆอ่ะนัดนี้โอ้โหแม่งไม่ไหวนะต้องดูว่าแบบ เดี๋ยวดูอ่ะสุดสัปดาห์นี้แม่งจะเป็นไง กลับไปเล่นในบ้านเจอบอร์นมัธ ถ้าเกิดมึงยังไม่เอาอีกนะเว้ยกูก็ไม่รู้พูดไงมึงกูไม่รู้จะพูดไงมึงแล้วเนี่ย โอ้โหแม่ง ไม่ไหวจริง แต่ก็ ขอบคุณนะ <coughs> ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันนะครับ จนถึงจบคลิปแล้วก็ยังไงฝาก กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะสนับสนุนหน่อยนะจ๊ะช่วยหน่อยนะจ๊ะสนับสนุนหน่อยจ้า แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าสุดสัปดาห์นี้พบกันใหม่ แค่นี้นะสวัสดี